สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ ชมรมเอ่อสหวิทยาโหราค่ะ
นะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ มาเป็นประธานกันไปแล้ว ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานนะ ก็จะมาดูดวงให้ทุกคนเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ กดแชร์ออกไปครับ
เพียงคนละ
เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ
แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชีเรนคำถามนะอืม อืม
อะไรเหรอ
ปรับกล้องไง มาเข้ามากันได้นะครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ ถามกันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้
ใคร ที่เข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ให้อายุมาด้วยก็ดีนะคะ แต่ไม่ต้องบอกวันเดือนปีเกิดนะคะ เพราะดูด้วยไพ่ยิปซีหนึ่งใบเท่านั้นนะคะ
อืม
เรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ ให้ครอบคลุมสามวันค่ะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ ดูอย่างละเอียดไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ ไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะดูส่วนตัวเท่านั้นมีค่าครูทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะไม่ดูข้างหน้านี้นะคะข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปเท่านั้นไม่สัมผัสจิตนะคะ
มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เข้ามากันได้นะครับนะ ในเวลานี้อย่างแน่นอนครับ นะ เข้ามากันได้นะครับนะถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับนี่ครับโฆษณานะครับนะวันนี้มาถึงแล้วนะครับสำหรับหนังสือและไพ่ของอาจารย์ธนากรศรีเกษมครับ นะ
ไพ่และหนังสือหนึ่งชุดนะคะ
นะเข้ามากันได้ครับ
มีไพ่ยิปซีเจ็ดสิบแปดใบเต็มสำรับนะคะหนึ่งกล่อง และหนังสือไพ่ยิปซีนะคะ
อืม เออ
ตำราอ่านได้ด้วยตนเองนะคะศึกษาได้ด้วยตนเอง
นะเข้ามากันได้นะครับนะในเวลานี้ดูรายการครับถ้ามีคำว่าสดแปลว่าเรายังอยู่แต่
โอ้ ทำหน้าเหมือนจะอ้วกโอเค
อืม
รู้สึกเหมือนจะอ้วก เดี๋ยวขอยาอมก่อน
เข้ามากันได้นะครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามครับก็อย่างที่บอกนะครับนะว่าเวลาเนี้ยดูที่คำว่าสดนะนี่คือตำรานะครับใครๆก็บอกว่าอยากรู้อยากเรียนเป็นอยากเป็นขนาดเด็กมัธยมมันยังเรียนกันเลยนะมันเรียนกันแล้วนะครับเปิดเป็นหลักสูตรใหม่นะครับที่ที่บางโรงเรียนเนี่ยเอาไว้บรรจุไว้ให้นักเรียนไปเรียนโดยตรงเพื่อที่จะเอามาเป็นอาชีพมันเป็นเกี่ยวกับ
ค่ะมหาลัยบางแห่งนะยังยังมีครูไปสอนเลย
นะ
จากสมาคมใหญ่
จากไอโหราศาสตร์ไทยกับคัมภีร์มหาสัตตเลขนะไปลงสอนเลยนะตามมหาลัยนะทำเป็นเล่นไปนะ
อืมใช่ เป็นวิชาเลือกนะคะ
อืมอย่างน้อยอ่ะเขาบอกว่ามีความรู้ไว้เนี่ยมันก็สามารถทำมาหากินได้นะพัฒนาตัวเองได้หลายๆคนก็ชอบถามนะครับว่าเนี่ยนะเอออาจารย์นะมีเครื่องรางของขลังไว้เสริมดวงไหม เราก็มาคุยกันนะถึงเครื่องรางของขลังที่ไว้เสริมดวงนะอย่าง
ถถามได้อยู่นะคะกดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
อย่างกำไรพญานาคเนี่ยกำไรพญานาคเนี่ยนะ
อืม
ไว้เสริมดวงเสริมราศีไว้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองถ้าคุณไม่สวดมนต์คุณไม่มูคุณจะอยู่ลำบากในอนาคตที่จะเกิดขึ้นข้างหน้านะครับนะ นะ สมจิชะนะโมพุทธายาภาพุทธาไตรรัตนญาณมณีนภราศีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธาบูชาธัมมาบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธาธัมมาสังฆปูเชมิก็เนี่ยผมบอกอย่างหนึ่ง ใครอยากบอกว่าค้าขายอยากได้กำไรอยากได้เงินอยากได้ทองมากมายแต่ผมขออย่างหนึ่งนะอย่าเล่นพนันนะเพราะนี่ผมเห็นเนี่ยเมื่อเช้านี้ทหาร เป็นถึงยศ จ่าสิบตรีแล้ว นะเอามาครับนี่ครับนี่เจ้าปู่ศรีสุโธนะครับ
จากสิบจีทำไม
ปล้นร้านทองไงปล้นรอบแรกได้เนี่ยอะไรกลับมาปล้นอีกทีสุดท้ายโดนตำรวจซ้อนแผนจับ นะเป็นจ่าสิบตรี แล้วก็เมื่อเช้านี้ผมไปส่งของไปรษณีย์ปรากฏว่าพนักงานเก่าที่อยู่เป็นสิบปีโดนเอาออกเพราะว่าไปเล่นติดบาคาร่าติดเงินเป็นล้านเลยเลยออกเลยอยู่ไม่ได้ นะนี่นี่
เพราะอะไรอ่ะ
นี่ท่วมไงก็ติดพนันไงตอนเนี้ยนะ
อืม
เออก็เลยเตือนเลยว่า
แล้วจะหาเงินจากไหนถ้าไม่ทำงานนะ
ก็คงต้องไปทำเองเปิดร้านเองค้าขายเองขายอะไรก็ขายเอาว่าทำจริงอะนะนะคนเราเนี่ยมันอยู่ยากทุกยุคทุกวันเนี่ยอืม
โอ้อยู่อยู่ก็มีเงินเดือนอยู่ดีอยู่แล้ว
ไม่หรอกเล่นบาคาร่ามากไงคนทุกวันนี้เสียเพราะพนัน
อืม
อืม
อ่างั้นเอา อย่างอื่นมั่งนี่นะ
อืม อืม
แบบนี้ก็มีนะคะ
อืม
สีทอง
นี่ สีทองนะครับไว้เสริมดวงเสริมราศีนะครับค้าขายเจริญรุ่งเรืองคนบอกว่าอาจารย์นะเออหนูว่าค้าขายไม่ขึ้นสักทีร้านหนูจะเอาอะไรมาบูชาดีผมก็บอกว่าบูชาพญานาคยิ่งถ้าเป็นความเชื่อทางอีสานเนี่ยบางคนเนี่ยถึงขั้นมีอภินิหารนะครับ บูชาไปแล้วถึงขั้นจับแล้วมีรู้สึกเหมือนมีน้ำอ่ะ
รู้สึกเหมือนมีน้ำเปียกมือเลยอ่ะ
เอออันนี้เรื่องจริงครับมีมีมีบางคนเอาไปบูชาแล้วเป็นอย่างนั้นจริง
องค์เนี้ยค่ะ องค์เนี้ยเขาบอกว่า พอเขาแกะมาปุ๊บนะเพื่อนเขาก็ลองไปจับดู
อืม เออ
ปรากฏว่าเพื่อนเขารู้สึกว่าเหมือนมีน้ำเปียกมือเขา
ใช่อันนี้ว่าตามจริงเลยนะครับนะ
เขาเพื่อนเขาเลยสั่งด้วยอีก
อืม
เอาไปอีกหนึ่งองค์นะคะ
อืม นะก็อย่างที่บอกครับบอกว่าถ้าเราไม่ไม่ไม่บูชาไม่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันก็อยู่ลำบากนะครับเอาพูดตรงๆนะ
เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็มู ถ้าเราไม่มูล่ะคะเราจะอยู่ยังไง
อยู่ลำบากแล้วนะครับนะยุคนี้มันเป็นยุคแห่งการมูนะเพราะฉะนั้นน่ะจึงอยากจะบอกไว้อย่าง
อืม ได้โชคได้ลาภนะได้เงินได้ทอง
อืม แล้วเมื่อวันก่อนก็มีคนที่มาขอบูชาฤาษีเราถูกหวยไปแล้วเมื่อวานนี้ ศูนย์สามงวดประจำวันที่สิบหกนะ นะเดือนกันยานะ
เล่นหวยก็สองตัวท้ายไง
ถูกไป สองตัวท้าย
สองสองตัวท้ายนี่เขาเรียกว่าอะไร
เขา
เอ่อเลขที่ได้รางวัลที่หนึ่งอ่ะมันจะมีสองตัวท้ายศูนย์สาม
เขาเขาบอกอาจารย์ว่านึกว่าอาจารย์ไม่แม่นนะผมก็มาเฉย
มาเขาบอกว่า หนูไม่กล้าซื้อเยอะค่ะกลัวไม่แม่น
เออ ปรากฏว่า
กลัวยุ่งกลัวนี่ได้แค่ห้าสิบบาท
ก็ยังดีก็ยังได้นะยังดียังได้มามั่งนะอันพูดพูดตามหลักความจริง นะอ้าวเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะเวลาของเราก็ใกล้จะหมดหมดแล้วจริงๆนะติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาล บวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะและครอบครูด้วยค่ะ
คือเข้ามาตอนนี้กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามได้เลยนะครับนะกดแชร์ให้มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะครับแล้วถามเข้ามาได้เลยนะครับเวลานี้
มุกมุกแชร์แล้วค่ะจะมีโชคลาภไหมคะ
นะ
มุกจะมีโชคลาภไหมคะ
นะ ว่าตามหน้าไพ่ไปนะครับนะว่าเรื่องโชคลาภนั้นจะมีไหมอย่างไร ช่วงนี้ไม่มีครับช่วงนี้ไม่มีโชคลาภเลยครับช่วยไปสวดมนต์เจริญกรรมฐานดีกว่าครับคือถ้าเราอยากได้ลาภนะบางทีเนี่ยการสวดมนต์เป็นการเร่งลาภให้เราได้อย่างเช่นพระคาถาเงินล้านคาถามหาจักรพรรดิอย่างเงี้ยนะควรสวดอย่างมากนะครับในเวลานี้นะโดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานไปแล้ว นะเอาแหละเวลาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่รายการยิปซีโอสิริกรครับ